สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ พอดีว่ามีมือใหม่และน้องๆหลายๆท่านนะครับ สอบถามผมเข้ามานะครับ ว่าไอชวนชมราก step ที่1ราก step ที่2มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่ามันได้โอกาสดีเลยครับ พอดีว่าผมถอนต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาครับ ผมก็เลยว่าทำคลิปนี้มานำเสนอเพื่อนๆและน้องๆที่เป็นมือใหม่นะครับ บางทีบางคำถามเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมเป็นคนหัดเล่นชวนชมทำชวนชมใหม่ๆเลยนะครับ เพราะบางทีผมคิดว่าเหมือนแบบบางคำถามเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเหมือนแบบทุกคนเขาจะรู้นะครับ มันทำให้ผมเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรสมัยที่ผมหัดเล่นชวนชมใหม่ๆครับผมถามกระจุยครับผมเชื่อว่าบางทีบางคำถามนะไม่น่าถามผมก็ถามไปนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับมันไม่มีอะไรที่คนเรามันจะรู้ทุกเรื่องหรอกครับเหมือนอย่างเช่นเนี้ยน้องก็ถามว่าราก step ที่1ราก step ที่2เป็นยังไงนะครับผมแบบคลิปนี้ผมพูดตรงๆนะผมแบบตั้งใจและภูมิใจนำเสนอแบบอยากจะมาเล่าหรืออยากจะอธิบายให้น้องๆฟังเลยนะครับ ว่าแบบราก step ที่1ราก step ที่2มันเป็นยังไงนะครับ ผมอาจจะย้อนกลับไปนิดนึงครับ แล้วซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะมีแปะลิงก์ไว้ข้างบนด้านขวามือนะครับ เหมือนแบบวิธีการทำรากตะขาบจะทำยังไงนะครับ คือวิธี ในคลิปนั้นนะผมก็จะสอนตั้งแต่ การทำรากตะขาบ หรือแม้กระทั่งว่าการไว้รากจะไว้ประมาณกี่เส้น หรือแม้กระทั่งความยาวของรากตะขาบ step แรกนี่นะครับ ว่าเราจะใช้ความยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้แล้วผมจะมา แนะนำแล้วมาบอกว่าราก step ที่1เป็นยังไงราก step ที่2เป็นยังไงนะครับ รากก็สวยมากเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ลองเก็บไว้ปั้นต่อแล้วกัน ไม่ขายดีกว่า <laughs> ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงครับ พอดีว่าเมื่อวานเนี้ยน้องท่านหนึ่งครับเขาเป็นทหารเลยนะครับ เดินทางมาหาผมเลยว่าแบบเขาอยากได้ชวนชมไปเลี้ยง จริง ๆ น้องท่านเนี้ยเขาทักผมมาตั้งนานแล้ว เราก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube เนี่ยครับ หลังๆแล้วก็ได้แบบได้พูดคุยกันซึ่งผมก็ไม่คิดว่าน้องเขาก็จะมาผมเมื่อวานน้องเขาก็มาหาผมนะครับ แล้วเขายังบอกผมเลยว่าพี่ทำ YouTube ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าพี่ขายต้นไม้ด้วย ช่วงนี้ผมก็เลยบอกว่าช่วงนี้พอดีว่าแบบ ช่วงนี้ผมยุ่งๆกับงานประจำนะครับเลยไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบขายต้นไม้นะครับ เพราะว่าเวลาถ้าผมขายต้นไม้ครับนอกจากต้นไม้ที่มันสวยแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยมองข้ามความสำคัญเลยก็คือเรื่องการแพ็คไม้นะครับ เพราะว่าอ่ะอย่างเช่นต้นเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะดูกิ่งเขาด้วยครับ กิ่งมันแผ่รากมันแผ่แบบ ไปคั้นประเภทว่าแบบจะห่อหนังสือพิมพ์หรือแค่ห่อโฟมแล้วแพ็คส่งไปเนี่ยผมมั่นใจเลยครับว่ากิ่งรากเนี่ยหัก เสียหายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแพ็คของไม้ผมเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนวิธีการเพื่อพูดง่ายๆก็คือเพื่อ save ไม้นั่นเองนะครับโอเคครับกลับมาเรื่องของเราเลยครับอ้อมไปตั้งไกลเลยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเนี่ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น step แรกครับเนี่ยเห็นไหมจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น step แรกที่ผมบอกนะครับ step แรกเนี่ยที่เขาเรียกที่ผมบอกว่าไงอย่างต่ำให้ไว้ประมาณ2นิ้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าวัดกันจริงๆอันนี้มันเป็นแทบจะเป็น2นิ้วเป๊ะเลยนะครับแต่อย่างในคลิปที่ผมเคยบอกนะครับ อันดับแรกที่ไว้ step แรกเนี่ยอย่างต่ำคือ2นิ้วนะครับถ้าวันหนึ่งเราอยากทำต้นไม้ใหญ่ครับเราก็จะไว้เกิน2นิ้วได้ครับความยาว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับ เพียงแต่เนี่ยวันนี้ผมเอามาทำให้เพื่อนๆดูเห็นไหมอันเนี้ย เห็นไหมราก step อันเนี้ยมันคือ step แรก step แรกมันหมายความว่าไงก็คือเส้นแรกที่มันออกมาจากลำต้นนะครับยื่นออกมาปุ๊บพอ step ที่2เนี่ยมันก็จะมีรากที่มันแตกออกมา เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือ step ที่1เนี่ยพอ step ที่2มันก็แตกขึ้นมาซึ่งการไว้ราก step ที่2ผมก็จะไว้2เส้นเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย อันนี้ราก step ที่1พอราก step ที่2ผมก็แตกไว้เป็น2เส้น เห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยแล้วพอ step ที่3เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม พอเป็น step ที่3เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะคัดมันไว้2เส้น ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้คัดรากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคัดรากให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับว่าราก step ที่1คัดรากยังไงราก step ที่2คัดรากไง step ที่3คัดรากยังไงนะครับซึ่งไอ้ต้นเนี้ยมันถึงขั้นตอน step รากที่3แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยราก step ที่1ก็แตกไว้2เนี่ยพอราก step ที่2เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันก็แตกออกมา2ไอ้ต้นนี้จริงๆผมยังไม่ได้อะไรนะแต่มันก็จะมีรากฝอยๆแซมมาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะมาตัดออกอย่างที่บอกผมชอบพูดประจำนะ1แตก2 1แตก2ผมว่าวิธีเนี้ยพอต้นไม้ใหญ่1รากมันจะดูเรียบร้อยมันจะดูแบบดูสบายตาแล้วมันจะดูแบบเป็นระเบียบดูสวยงามมากนะครับ เพียงแต่ว่าสุดท้ายผมชอบพูดในหลายหลายคลิปนะครับการทำต้นไม้มันไม่มีสูตรอะไรตายตัวหรอกครับเพียงแต่ว่าอย่างผมทำเนี้ยผมก็มองว่าด้วยสไตล์แบบเนี้ยถ้าถามผมว่ามันก็ดูสะอาดเรียบร้อยสบายตาดีนะครับเพียงแต่ว่าการทำต้นไม้ครับมันไม่มีทฤษฎีมันไม่มีอะไรผิดถูกหรอกครับเพียงแต่ว่าที่แบบพูดง่ายทำให้มันถูกใจที่เราชอบนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วรากมันแตกมาเต็มเลยไม่เป็นไรครับผมก็จะเอาไว้ที่แบบที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับก็คือ1แค่แตก2พอครับบางทีแตก3ก็ได้ครับสุดท้ายเราก็มาดูที่ช่องไฟอีกทีนะผมว่าถ้าแบบเวลาช่องไฟมันได้ครับไว้2เส้นก็ได้ไว้3เส้นก็ได้ครับ ผมบางทีผมก็ไปคัดรากเอาในตอนเวลาผมจัดลงปลูกนะครับแต่ถ้าแบบ ว่างๆผมบางทีผมก็มาแขวนแล้วผมก็มาคัดรากครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกครับเพียงแต่ถ้าถามผมตอนคัดรากตอนที่แขวนเนี่ยมันมาทำเขาเรียกว่าอะไรมาทำความสะอาดแผลได้มันรักษาแผลได้ง่ายกว่านะครับเพราะตอนลงดินไปแล้วเนี่ยเวลาอะไรที่มันแบบอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะทำความสะอาดยากส่วนใหญ่เวลาถ้าเกิดมันมี3เส้นนะครับผมก็จะเลือกเส้นซ้ายเส้นขวานะครับรากตรงกลางก็จะเอาออกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะอย่างผมยกตัวอย่างอันนี้เห็นไหม อันนี้อันแตกมาเนี่ยมันก็จะมี3เส้น1 2 3เห็นไหมนะซึ่งจริงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้3เส้นก่อนก็ยังได้เลยครับเนี่ยเห็นไหม พอผมมองว่า3เส้นเนี่ยยิ่งพอเวลาเราจัดรากรอบต่อไปเนี่ย ไม้รากมันได้ดูเต็มๆนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันไม่มีอะไรที่มันตายตัวเดี๋ยวเส้นนี้ผมเก็บไว้3เส้นเลยดีกว่าครับเพื่อนๆเราพลิกแพลงได้นะครับ เล่นไม้ให้สนุกครับ เนี่ยนะอย่างเนี้ยฮะ3เส้นเนี่ยผมก็เลือกไว้2เส้นก็พอครับ เพราะว่าวันหนึ่งพอรากถ้ามันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปเกยกันมันก็ไปทับกันไปซ้อนกันไม่สวยครับพูดง่ายเอาให้มันสบายตาเนียนไปเลยครับ เนี่ยเวลาตัดส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกตัดเส้นข้างล่างนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมพอตัดเส้นข้างล่างไปเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเหลือ2เส้นละเห็นไหมเนี่ยแผลข้างล่างเราก็ไม่เห็นนะถ้าเดี๋ยวผมเปิดเพื่อนๆดูเนี่ยมันก็จะมีแผลข้างล่างเห็นไหมเนี่ยแล้วพอเราจับรากไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นแผลเลยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็น2เส้น สวยๆแล้วครับเพื่อนๆการที่เราทำไม้ไปบ่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆอันเนี้ยมันจะเป็นประสบการณ์ให้เราเองนะครับช่วงนี้มีงานประกวดบ่อยเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมเลยแบบเห็น YouTube ของผมนะผมก็จะไปคอยช่วยทำเขาเรียกว่าอะไรไปโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ จริงๆที่ผมทำแบบนี้ผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ถ้าถามผมนะผมมองว่าช่วงเนี้ยวงการชวนชมมันเงียบครับผมอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์แบบให้วงการชวนชมแบบรู้สึกคึกคักคึกคักนะครับ ถึงแม้กระทั่งว่าเหมือนแบบช่วงเนี้ยถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่นะผมว่าผมจะไปตามสวนด้วยนะครับ ผมอยากไปเยี่ยมชมสวนอยากไปเยี่ยมชมไปดูต้นไม้ครับต้นไม้สวยๆของเพื่อนๆนะครับครับเดี๋ยวผมคัดรากต่อเลย ไอ้ต้นนี้เห็นไหมอย่างเนี้ยมันเป็นฝอยๆสั้นๆเงี้ยเอาออกไปเลยครับ เก็บไว้แล้วเดี๋ยวมันรกตาไม่สบายตาเนี่ยไอ้ต้นนี้จริงๆผมตั้งใจผมเดี๋ยวผมจะทำมันเป็นรากแผ่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะเนี่ยสมมตินะตอนนี้มันยืนอยู่นะเดี๋ยวสเต็ปรากผมจะลากแผ่ เพียงแต่ว่าลากแผ่ถามว่าสวยไหมสวยแต่สิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะมันจะเป็นการเปลืองกระถางนั่นเองครับเพราะว่ากระถางมันต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเปลี่ยนบ่อย สมมติรอบนี้แบบ30เซนรอบหน้าก็ต้องมี40เซนรอบต่อไปก็60-70เซนคือพูดง่ายกระถางมันจะใหญ่เพราะว่าอย่างที่บอกพอรากมันแผ่เนี่ยฮะ กระถางมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวต้นนี้ผมรอดูอีกทีครับเนี่ย พอผมพูดไปผมก็เริ่มรู้สึกได้แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับที่สวนผมนะพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดครับ เลี้ยงไม้ถ้าแบบใช้กระถางเยอะไปอ่ะอันดับแรกหนึ่งครับกระถางใหญ่ มันก็น้ำหนักมันก็มาครับผมก็เป็นโรคปวดหลังเลยครับเนี่ย ไม่แน่อาจทำยืนสูงๆเหมือนเดิมนี่แหละครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยรากมันมีมาเห็นไหม ตั้ง4เส้นเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรากมาดีแล้วอย่างที่ผมชอบเกิดหลายๆคลิปบางทีผมไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากเห็นไหม รากต้นนี้รากฝอยไม่ค่อยมีเห็นไหมแต่เวลามันออกมามันก็จะออกมาแบบเน้นๆแบบเห็นไหมดูนะครับ4เส้นแบบแต่เป็นเส้นที่มันใหญ่ๆอ่ะมันไม่ค่อยมีรากฝอย แต่เดี๋ยวนี้ผมอาจจะไว้สัก3เส้นครับเนี่ย ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดออกเส้นหนึ่ง เล็งดีๆนะครับ ตัดพลาดมานี้แบบลำบากเลยครับ ค่อยๆตัด เห็นไหมผมก็จะเหลือ3เส้นซ้ายขวาและตรงกลางเห็นไหมครับเพื่อนๆ เหมือนกันครับ ชุดนี้รากมันแตกมันเหมือนกันแล้วเนี่ยแตกมา4เส้น5เส้นเห็นไหมเนี่ยเราก็คัดรากเล่นได้สบายเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ผมก็ไว้3เส้น ทำไม้ไม่มีอะไรตายตัวครับไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวครับ เอาที่เราชอบเลยครับ รอบหน้าผมว่าต้นนี้อลังการมากนะครับเพราะรากเขาเยอะ ผมว่าจริงๆการทำไม้นะครับหัวใจของการทำไม้เหมือนผู้สร้างหรือคนทำไม้หรือคนเลี้ยงต้นไม้เนี่ยต้องมีจินตนาการด้วยนะครับว่าแบบต้องมองให้ออกว่าแบบรอบหน้าเราอยากให้ไม้เราเป็นแบบไหนไว้รากเส้นไหนเส้นไหนแบบพอมาแล้วแบบ ว่ามันจะสวยนะครับ ถ้ามันมีราก2เส้นเหมือนแบบก็ควรจะเลือกรากเส้นหนึ่งไว้ว่ารากเส้นนี้มันน่าจะสวยกว่าเส้นนี้นะอะไรแบบนี้พูดง่ายครับจินตนาการล้วนๆนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าการทำไม้บ่อยๆมันก็ช่วยได้เยอะนะครับเขาเรียกว่าประสบการณ์นั่นเองครับเพื่อนๆบางทีเหมือนแบบเดี๋ยวมาหาว่าผมสอนแบบนี้ผมทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ใช่บางทีมันก็ไม่ใช่หรอกครับเขาเรียกว่าบางทีมันก็ต้องมีการพลิกแพลงเข้ามาช่วยด้วยนะครับ พูดง่ายทำไม้บ่อยๆครับเพื่อนๆเก่งแน่นอนเชื่อผม ผมมีเคล็ดลับมีเทคนิคอย่างมาบอกแนะนำเพื่อนๆนะจริงๆเวลาเราตัดแผลพวกนี้เราตัดแต่งแผลไปด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสมมุติอย่างอันนี้มันเป็นนะฮะอันนี้เป็น step ที่2ถูกไหมครับเนี่ยพอได้มาเงี้ยนะแผลมันก็จะนูนๆเงี้ยเราก็ใช้มีดเฉือนได้นะพูดง่ายว่าตัดแต่งแผลให้มันดูเนียนนะครับเนี่ยแกหลักๆผมก็ได้ประมาณแล้วเนี่ยครับคร่าวๆส่วนใหญ่เวลาผมคัดรากผมก็จะคัดไประดับหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกครับอาจจะไว้ไปก่อน2เส้น3เส้นเนี่ยครับหลักๆผมคัดก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยบางอันผมก็จะไว้3เส้น บางอันผมก็จะไว้2เส้น สุดท้ายเดี๋ยวผมไปคัดอีกทีหนึ่งตอนผมจัดรากอันนั้นมันจะเห็นภาพชัดที่สุดว่าเหมือนแบบว่าอันไหนมันจะลงตัวมากที่สุดแล้วมันช่องไฟมันจะได้เป๊ะๆเข้ากันทุกด้านนะเนี่ยการคัดรากของผมก็จะประมาณเท่านี้ครับ ผมยังไม่ตัดปลายนะครับเนี่ยเห็นไหม ถึงแม้ว่าแต่ว่าความยาว ต้นนี้มันเจ๋งดีครับเนี่ยเพื่อนๆเนอะนี่ผมแทบไม่ค่อยได้ทำเลยนะรากมันค่อนข้างเป็นระเบียบมากเลย แล้วเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวผมจะมาปลูกให้เพื่อนๆดูนะครับนี่แหละครับอย่างที่ผมบอกสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะไปคัดรากอีกทีตอนลงปลูกนะครับ เพื่อแบบให้รากมันได้ออกมาสวยๆนะครับ อันเนี้ย ซึ่งคลิปเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับผมก็อยากจะมาอธิบายว่าแบบ ราก step ที่1เป็นยังไงราก step ที่2เป็นยังไงครับ ว่าแบบเราควรจะไว้รากประมาณกี่เส้นนะครับเพื่อให้ต้นไม้ของเรามันสวยนะครับคลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้ครับคลิปหน้าผมว่าที่ผมทำผมอาจจะจัดรากต้นนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ